ในข้อ ห้าสิบสี่ นะครับ บอกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนาน เอ บี ซี ดี นะครับ มี เอ บี ยาวเป็น สอง เท่าของ ดี เอ นะ แล้วก็ มีมุม D เป็น หกสิบ องศา โอเค เราก็วาดรูปคร่าวๆก่อนเนาะ มีมุม D เป็น หกสิบ องศา เอ บี ยาวเป็น สอง เท่าของ ดี เอ สมมุติให้ ดี เอ ยาวเท่ากับ M เอ บี ก็ต้องเป็น สอง เอ็ม นะครับ ดี ซี ก็ต้องเป็น สอง เอ็ม ไปด้วย เส้นทแยงมุม เอ ซี ยาวเท่ากับ A เล็กนะครับ ให้หา A กำลังแปดนะครับ บอกว่าถ้าสี่เหลี่ยมนี้มีพื้นที่เท่ากับ หนึ่งตารางหน่วย เด็กๆลองนึกไปถึงสูตรของ สี่เหลี่ยมด้านขนาน ถ้าเรารู้ความยาวด้านสองด้าน แล้วก็มุมที่ด้านสองด้านนั้นจะทำต่อกัน นะ จะทำกันเป็นมุมเซตานะครับ นะ พื้นที่ของมันก็เท่ากับ A B นะครับ ไซน์ เซตา สมมุติว่า เราเกิดรู้มุมเป็นมุมนี้เป็นมุมเบต้า นะครับ ด้านนี้ก็ต้องยาว A ด้วย พื้นที่ สี่เหลี่ยม นี่ก็ต้องเป็น เอ บี ไซน์ เบต้า แต่ว่ามุมเซตากับมุมเบต้าเนี่ยมันไม่ได้เท่ากันนะ นะแต่ว่าเซตากับเบต้ามันจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เนื่องจากว่าเซตากับเบต้ารวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นเบต้าเนี่ยมันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตา ถ้าเด็กๆเรียนสูงขึ้นไปนิดนึงก็จะรู้ว่าไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตามันเท่ากับ ไซน์เซตาด้วย ดังนั้นเนี่ยก็ สมมุติว่า เราไปเจอรูป ไปเจอโจทย์เนาะเขาบอก มาให้แบบนี้ เนี่ยบอกว่า ทำมุมหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ ด้านนี้ยาวสิบด้านนี้ยาวยี่สิบสี่อะไรเงี้ย พื้นที่ก็เป็นสิบคูณยี่สิบสี่ คูณไซน์หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็เท่ากับสิบคูณยี่สิบสี่ คูณด้วยไซน์หนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสามสิบห้า นี่ก็ใช้ไซน์สี่สิบห้ามาเป็นตัวแทน นะครับ อันนี้ผมพอเข้าใจเนาะ ซึ่งจากสูตรอันนี้นะครับ มันก็ไปใช้กับพวกรูปสามเหลี่ยมได้ด้วยนะครับลองนึกภาพนะ ลองย้อนกลับมาที่รูปนี้นะ ย้อนกลับที่รูปนี้ A B แล้วก็มุมเซตา นะครับ ถ้าเราหาพื้นที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม พื้นที่สามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม อันนี้ก็คือสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ พื้นที่ของมันก็ต้องเป็นครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมด้านขนานใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็น ครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยม เค แอล เอ็ม เอ็น ถ้าพื้นที่ของ เค แอล เอ็ม เอ็น ก็เป็น A B sin เซตา มันก็เลยเป็นเซนส่วนสองคูณ A คูณ B คูณ sin เซตานะครับ เวลาที่ไปใช้กับ สามเหลี่ยมนะครับ เวลาไปใช้กับสามเหลี่ยมคงพอนึกออกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ เอาสูตรนี้มาใช้ด้วยนะครับนะ ถ้าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนี้เท่ากับหนึ่งตารางหน่วย โอเค ก็ m คูณกับ สอง เอ็ม นะแล้วก็คูณกับ ไซน์ หกสิบ นะครับ เก็บค่านี้ไว้ก่อน จากรูปนี้นะครับก็เอามา แตกเป็นด้านตั้งกับด้านนอนนะครับ นะแตกเป็น เอ อี กับ ดี อี นะครับ ดี อี ก็จะเท่ากับ เอ ดี คูณด้วย cos หกสิบ เอ ดี ก็คือ m cos หกสิบ ก็หนึ่งส่วนสองนะ หรือบอกว่าเป็น ศูนย์จุดห้า m นะครับนะหรือบอกว่า m ส่วนสองนะ เพราะฉะนั้นช่วง อี ซี นะครับ เมื่อกี้เราได้ช่วงนี้มาแล้ว นะครับว่าเป็นหนึ่งส่วนสอง m งั้นเอา สอง m ลบหนึ่งส่วนสอง m ก็จะเป็นช่วง อี ซี นะครับ ก็เป็นสามส่วนสอง m นะ แล้วก็เส้น เอ อี เอ อี ก็จะเท่ากับ เอ่อ m sin หกสิบ ก็คือรูทสามส่วนสอง m นะครับ ทีนี้เราก็เอารูป เอ่อ เอ อี ซี เอามาคิดนะครับ ก็มาเขียนสมการ เชื่อมโยงกับ A นะครับ จะได้ว่า A กำลังสอง ก็จะเท่ากับ รูทสามส่วนสอง m ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ สามส่วนสอง m ทั้งหมดกำลังสอง ก็เป็นสามส่วนสี่ m กำลังสอง บวกกับเก้าส่วนสี่ m กำลังสอง สิบสองส่วนสี่ m กำลังสอง ตกลง a กำลังสองเท่ากับ สาม m กำลังสอง แทนค่า m กำลังสองด้วยหนึ่งส่วน รูทสาม ก็เลยได้รูทสาม โจทย์ต้องการหาค่าของ a กำลังแปด a กำลังแปดก็เกิดจาก a กำลังสองมายกกำลังสี่นะครับ อันนี้คูณกัน กำลังที่ซ้อนกันกำลังมาคูณกัน ก็กลายเป็นสามกำลังสองก็ตอบเก้านะครับ มี จุดไหนงงๆไหมครับ
ไม่มีค่ะ